กลับมาแล้วครับกับหนูจูตะลุยกินจ้า คลิปนี้เนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปตะลุยกินเนื้อย่างกันจ้าที่ประเทศญี่ปุ่น รวมทั้งร้าน local และร้านชื่อดังนะครับ เอามาเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูเลยว่า เอ๊ะ ไปญี่ปุ่นทั้งทีเนี่ยไปกินร้านไหนดีนะ ซึ่งย่านที่เราพักในทริปนี้เนี่ยคือย่านอุเอโนะนั่นเองนะครับ ร้านในอุเอโนะก็จะมีถึง สอง ร้านด้วยกันนะฮะ เอาเป็นว่าใครเป็นสายเนื้อห้ามพลาดเด็ดขาดครับ Let's go ร้านแรกนะครับพวกเราพามาที่จัมโบ้ครับ ร้านนี้เนี่ยพวกเราเคยพามาตะลุยกินแล้วนะ ที่สาขาชิโรกาเนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเป็นอีกสาขาที่จองยากมากๆเลย คือจัมโบ้ฮงโกะนั่นเองครับ
ร้านนี้นะคะ ทุกคนต้องรู้จักค่ะ เพราะชาว Instagrammable เนี่ยจะต้องถ่ายรูปเนื้อจุ่มไข่เนี่ยลง
ถ้าเกิดว่าใครดูจัมโบ้สาขาฮงโกะเสร็จแล้วเนี่ยชิโรกาเนะเนี่ยลิงก์อยู่ด้านบนนะครับ สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้เลย ซึ่งร้านนี้ก็ต้องจองเหมือนกันนะครับ วิธีการจองก็ง่ายมากเนาะกดที่ Google ได้เลยนะครับ คลิกที่ร้านแล้วก็กดเลื่อนลงมานะจะมีให้ Find a Table นะฮะ ตอนจองนะครับเพื่อนๆต้องดูดีๆนะ มันมีเมนู signature ที่ต้องห้ามพลาดเลยคือ
ข้าวอบหม้อดินเนื้อ
แต่เราพลาด <laughs> อย่าลืมทำการบ้านจองกันมาดีๆนะเพื่อนๆ
เราพลาดเพราะเราจองไม่ทันครับ
พลาดอีกแล้วอ่ะไม่เป็นไรครับ เราไปดูรสชาติอาหารกันดีกว่าครับ
อืมบอกเลยนะว่าหอมมากอะหอมงา
เริ่มที่ลิ้นกันก่อนเลยนะ
หนึ่ง สอง สิบสี่ สิบห้าเต้นไปด้วยสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบเราจะมาหมุนอันแรกก่อนนะคะนี่ยี่สิบวิ ครั้งละยี่สิบวินะ ชาสวยมากเห็นไหมอีกแล้วนะคะหนึ่งสองสาม ชา หนึ่งชิ้นยี่สิบวิอันนี้ชิ้นใหญ่ให้น้องจู กินกับอันนี้นะคะ น้ำจิ้มใสๆของเขา อืม กรุบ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 
ต้องลองชิม
นี่เลยนะ
อืม
อาการเป็นยังไง
ได้เคี้ยวแต่ไม่เหนียวนะครับ แล้วก็รสชาติแบบกลมกล่อมอ่ะ
เด้งมากแล้วก็อูมามิด้วย
ผมว่าซอสที่เขาให้มากินกับลิ้นอ่ะ
อูมามิมาก
ถูกต้องแล้ว เพราะมันดึงกลิ่นแล้วก็รสชาติของลิ้นออกมาได้ดีมากๆนะครับ ซุปเรานะครับ นี่นะ มันต้องร้อนๆเท่านั้นนะ อ่ะ
เป็นซุปเนื้อกับไข่เนาะน่ากินมากเลยเป็นไข่ไข่แบบนี้ด้วยนะ
ซุปเผ็ดใช่ไหม
อร่อยเป็นซุปเผ็ดแล้วก็ละมุนละมุนไข่คือเผ็ดนะแต่ว่ามันมีความละมุนอยู่อ่ะก็ซดเอาไว้ซดคล่องคอเอาไว้แบบ กินตัด
นี่คือพิธีการที่
โอ้โห
ต้องถ่ายนะครับ นี่เห็นไหมครับ
โอ
นี้่ นี่ก็ตัว นี่นะครับ
รูปร่างหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วเราจะเอาเนื้อเนี่ย เข้ามาในปากเราคำเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆ อืม
ว้าว
โอ้โห
นี่ครับมาครับ
อร่อยมาก
ยังไม่จบเลยนี่เป็นซูชินะครับวากิว มาแล้วนะครับนี่โอเค นี่เขาจะกิวให้นะครับ thank you นี่ที่คุณหนูนาเมื่อกี้แสงออกปากมาแล้วนะครับ
ออกปากจริง
นี่ฮะ เราก็อยากจะกินเพราะว่าจำความรู้สึกได้ครั้งที่แล้วคืออร่อยมากนะไป
ออกปากออกปากบอกเลย
โคตรดี เนื้อนุ่ม
อืม
ซอสหวานเจอไข่มันเป็นแบบหวานมันนัวโคตรดีเลยอร่อยมาก
อืม กินซูชิเลย
สิบคะแนนเต็ม ไปซูชินะครับมา นี่คือซูชินะจ๊ะไปฮะ ชนะไอ้เมื่อกี้
จริงปะ
ชนะเลย
จริงปะเนี่ย
คนลุก ชนะขาดคนลุกเอาชิม
ซูชิเลิศเหรอ
ชิมซูชิชนะทุกอย่าง
มาค่ะเขาบอกว่าชนะคำเมื่อกี้หนึ่งสองสาม
ชนะแบบชนะขาด
อืม อืมอร่อยมาก
นี่ครับ แกงกะหรี่เนื้อนะครับวากิวของคุณหนูนาเขานะ
มีผักดองมาให้อืมควันฉุย
เวอร์ จริงปะเนี่ย
ๆแต่ซูชิอร่อยกว่าแต่อันนี้ก็อร่อย
โอ้โหหน้าตาเนื้อเรามารัวๆแล้วตอนนี้แทบจะไม่ได้พักมา ที่เขาแนะนำเช่นกันเนาะ ผมว่าสั่งกำลังแบบนี้กำลังดีนะครับไม่อิ่มไปอันนี้เนื้อรอยนะครับได้มาแล้วไฟแรงนิดนึงนะไม่เกรียมเกรียมไปหน่อย
ไฟแรงให้กินกับซอสนี้นะคะ
ลอยนะครับ
อืมอร่อยไม่มันนะคะใครไม่ชอบเนื้อติดมันได้เคี้ยวแต่นุ่มๆนะอันนี้เลยอร่อย เลิศ
ลอยนะครับ อืมนัว อันนี้คารูบินะครับก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่เขาแนะนำเนาะ นี่นะครับ
เตรียมนะเธอจะเอาใส่ไหนเขาจะเอาแล้วใส่ในไข่นะ
ใส่ไข่ ใส่ไข่ นี่กินกับไข่ดีกว่า
อืม
เหมือนกัน คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันมันเยิ้มแต่อันนี้มันน้อยกว่าตัวนั้น เนี่ย นี่ด้วยนะ
ตายแน่นอนคนมาดูตอนดึกตาย อืมไม่มันจนเกินไปแต่แอบเลี่ยนหน่อยๆด้วยความที่ตัวตัวแรกที่เมื่อกี้เรากินอ่ะมันแบบมันหายไปเลยความมันมันเลยน้อยหน่อยอันนี้เขาเรียกเฮียวนะครับความมันก็จะออกมาเรื่อยๆ
อืม
ไม่แย่ดีทั้งคู่เลยถึงเวลาแล้วครับตับนี่เห็นไหม ชิมนะ อืม ดี อยู่ในมาตรฐาน ไม่คาวตายแล้ว ไอติมไอติม
Winter Special เขาให้มาในแบบกะลามะพร้าวเลย <laughs> น่ารักช็อกโกแลตอร่อยมาก
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอร่อยมาก ไปดูที่มะพร้าว มะพร้าว เป็นมะพร้าวแบบฝรั่งอะกลิ่นเหมือนครีมทาผิวอะหอมแบบเหมือนครีมทาผิวอะ
ถ้าเปรียบเทียบ สอง ร้านนี้เนี่ยผมว่าสาขาชิโรกาเนะเนี่ยมีความเป็น private dinner มีความหรูอะไรเงี้ยเนาะส่วนสาขาฮองโกะเนี่ยผมรู้สึกมีความเป็น family เข้าถึงง่าย แล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่ได้หนีกันมากเนาะถ้าให้ผมชอบนะผมชอบสาขาฮองโกะมากกว่า และเมนูที่ชอบคุณชอบอะไรครับนุนนะ
ซูชิ
เห็นด้วย
ใช่ไหม
ครั้งที่แล้วตอนไปชิโรกาเนะสั่งเป็นเนื้อดิบเนาะมาทานเป็นซูชิแบบเย็นๆอ่ะมันรู้สึกอีกแบบหนึ่งแต่พอเนี้ยเขามาย่างแล้วมาลงแบบให้กินแบบร้อนๆเลยโคตรดีอ่ะ
อืม โอ้โห บอกเลยทุกคนเมนูนี้นะห้ามพลาดเด็ดขาดกับซูชิเนื้อค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครกินไหวเนี่ยแล้วก็มีงบที่ไม่จำกัดเนี่ยสามารถสั่งได้เกือบทุกเมนูแล้วผมว่าอร่อยหมดเลยเนื้อเขาคัดมาดีมากๆฮะราคาก็ตามนั้นนะจ๊ะเพื่อนๆ
นี่คือบุฟเฟ่เนื้อย่างใจกลางอุเอโนะโตเกียว หัวละพันต้น เนื้อแบบนี้เลยนะคะทุกคนพาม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 ราคามีตั้งแต่ สองพัน สองพันเก้าร้อย สามพันเก้าร้อยแปดสิบ และ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ กินกันไปจุกๆ หนึ่งร้อย นาทีเลยค่ะ
มาถึงอีกหนึ่งร้านที่พวกเราแรนดอมเลยนะครับเพราะว่าเห็นป้ายหน้าร้านว่าบุฟเฟ่ราคาถูกหัวละพันต้นๆร้านนี้มีชื่อว่า
焼肉牛山道 上野御徒町店。
ร้านนี้เนี่ยเห็นดาวใน Google เนี่ย สี่จุดสี่ ดาวก็เลยขอไปลองชิมเนื้อเขาสักหน่อยครับ
สิ่งที่จะมาอย่างแรกเลยก็คือเซต complimentary นะครับผม
โอเค
ก็จะมีเนื้อเนื้อลิ้น เนื้อแล้วก็หมูตรงนี้นะครับผมน้ำจิ้มนะครับก็จะมีให้เลือกสามแบบนะครับมีซอสแดงนะครับแล้วก็น้ำจิ้มยากินิกุแล้วก็เกลือกับพริกไทยดูลายเนื้อดิโอ้ my god นี่คือไม่ใช่ตัวท็อปนะเนี่ยดูลายเนื้อดิ
น่ากินมากนะ
ลายเนื้อเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยไปเลยเต็มสิบดูหมักซอสมาด้วยเหมาะกับคนไทยสุดๆ
ลายเนื้อเป็นอย่างนี้ น้ำจิ้ม จิ้มก้อนกลางก่อนนะคะ กินแล้วนะคะอืมน้ำจิ้มอร่อย อร่อยเลยดีเลย เนื้อจะมีความแบบได้เคี้ยวแล้วก็อร่อย ไม่ได้นุ่มละลายในปากนะ
นี่ครับเนื้อในราคาไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่ญี่ปุ่นโอเอโนะนะฮะอีกอันนึงสเต็ก
อืม
ในราคา ห้าพันเก้าร้อย กว่าเยนนี่คือ หกพัน เยนในเนื้อแบบนี้ถือว่าค่อนข้างเลิศเลยนะในส่วนนี้คือลิ้นนะฮะอันนี้น่าจะเป็นร่องซี่โครงเพราะมาในถัง
ชิมมานะจ๊ะหนึ่งสองสามอืมอืมนุ่มมาก
ซี่โครงซี่โครง
อร่อยมาก
อืมสเต็ก
อันนี้สเต็กใช่ไหม
สเต็กก็คือสเต็กอะ
เขารู้สึกว่าเขาชอบร่องซี่โครงมากรักเวอร์ชอบร่องซี่โครงมากแล้วก็ด้วยความที่มันเป็น
อืม
all you can eat และราคาก็ดีมากอะราคา พันอะหัวละพันนี่นี่น่ะสีเป็นอย่างนี้เลยนะคะลิ้นที่ได้มา ลิ้นสวยๆเลย อืม นุ่มเลยมีความสุขดูดีเลยอะ happy happy ถึงเวลาลงก้อนใหม่นะคะอันนี้น่าจะเป็นเดาว่าเป็นฮารามิ ลงไปให้หนึ่งชิ้นกับอีก หนึ่งชิ้นน่ะอันนี้เราน่าจะได้กินครบทุกส่วน
นี่จังหวะที่ใกล้สุกเนาะก็ประมาณนี้นะครับ
กินอันกลางนี้ก่อนนะคะ หนึ่งสองสาม
นะฮะ
อืมร้อน
<laughs> จิ้มกับเกลือพริกไทย
นุ่มแต่ว่าเหนียวนิดหน่อย
ของเขาไม่เหนียวเลย
จริงเหรอ
อืม
ของเขาได้เหนียวนิดหน่อยเมื่อกี้ อันนี้น่าจะเป็นฮารามินะคะทุกคน
ไป
อืมอันนี้อร่อยอร่อย
รสชาติดีรสชาติดี
อืม อันนี้คือก้อนชิ้นเล็กที่อยู่ตรงกลาง
อืม
ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะเราจะชิมให้ทุกคนได้ดูนะ อืม
อร่อย
ชอบหั่นหนาที่เรากินไปก่อนหน้านี้นะคะอีกอันนึงเป็นลิ้นบาง
ลิ้นบางนี่น่าจะได้แล้วนะ ดูทรงเนี่ยลิ้นนะ ไปจิ้มกับเกลือเท่านั้นนะไป
เอาเลย ลิ้นจิ้มเกลือ
อืมแบบเหนียวเนาะคนชอบกินแบบกรึบๆก็ได้นะแต่เราไม่ได้ว่ะหนึบไปหน่อย
อืม มาแล้วจ้า
นี่คือชิ้นสุดท้ายนะนี่
น่ากินเวอร์ดู
อืมไป
อื ม
อืม
ฟูฟูอูฟู
เรื่องมันก็มาถึงตอนท้ายแล้วครับคุณผู้ชมเห็นไหมบุฟเฟ่คุ้มมากเวโนะ เกลือ ไปฮะ ตั้งแต่กินมาชิ้นนี้อร่อยสุด
อร่อยสุดจริงหรือเปล่า อันนี้เหรอ หวานนุ่ม นุ่มเลยอ่ะ
ชิ้นไม่หนา
อืมหืมอร่อยอร่อยจริงอร่อยจริงอร่อย
ก็ตามนั้นเลยครับเพื่อนๆ all you can eat หัวแล้วไม่เกินพันกว่าบาท ผมว่าคุ้มนะ คุณชอบเมนูไหนที่สุดจำได้ปะเนี่ย
น่าจะเป็นร่องซี่โครงอร่อย
อ่าที่อยู่ในไหเล็กๆนะ หมักซอสมาแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ผมเห็นด้วยครับ อร่อยมากๆ ถ้าเกิดว่าใครมาย่านอุเอโนะคิดอะไรไม่ออกครับ แนะนำร้านนี้เลย ราคาดี แถมพนักงานบริการดีอีกด้วยนะครับ
ทำให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยร้านบุฟเฟ่นักท่องเที่ยวเนี่ยก็สู้ร้านเนื้อดังๆได้เลยนะหัวละพันกว่าบาทเอง อีกหนึ่งร้านยอดฮิตขวัญใจ TikTok เป็นร้านชาบูนะคะไปดูกัน
ร้านนี้อยู่ในย่านอูเอโนะนะครับ เป็นร้านชาบูชาบูที่มีชื่อว่า
人形町今半ば上野広小路店。
Ningyocho Imahan 上野広小路เต็น
ก็เอาใจสำหรับคนที่มาเที่ยวหน้าหนาวและอยากกินชาบูร้อนๆเนาะ
ร้านนี้ก็มีทั้งชาบูชาบูแล้วก็ซุกิยากิค่ะ แต่ว่าซุกิยากิเนี่ยเขาจะทำมาให้เป็นเซตเล็กๆนะ ถ้าใครอยากได้เซตใหญ่อลังการ มีเครื่องเคียงเนี่ยต้องชาบูชาบูเท่านั้น
ไม่เห็นลายเนื้อแต่เขาทำมาให้กินเลยนะครับ อันนี้
เลย
ในเซตจะมีซาชิมิให้ด้วยนะครับ ทางร้านเขาก็ค่อนข้างใส่ใจนะ
อืม
ถามตลอดว่าแพ้อะไรหรือเปล่ากลัวกินอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะมันจะมีซอสถั่วนะครับ
อ๋อมีซอสเซซามิ
เหมือนที่เรากินในซุกี้ปกติเลย
กับอันนี้อันหนึ่งอันนี้อันนี้ใส่อันนี้นะคะ
มีแค่เซตน้ำจิ้มนะครับนี่
นี่ใส่น้ำจิ้ม
มาแล้วนะครับ ผมต้องเอาไข่ลงแบบนี้
แบบนี้นะ
นี่สไตล์ผมนะฮะคือไข่มาเสร็จปุ๊บผมก็ไปปั่นกับข้าวนี่นี่คือทางผมเวลากินซุกี้ยากินะแล้วก็เปิดหม้อซุกี้นะ เนื้อที่เราสั่งเป็นแบบเมื่อกี้ top score เลยนะครับเป็น Prime Marble วากิวนะเป็นหินเป็นลายหินอ่อน
อืมใช่เลยเหรอจ๊ะ
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร
จริงเหรอใช่เลยเหรอ
เนื้อดีมาก น้ำซอสซุกี้ยากิคือแบบรู้ว่ามันคือน้ำดำแต่ว่าไม่รู้เขาไปทำยังไงมันมีแบบมีความนัวแปลกๆครับไม่รู้ว่ามาจากไหนเดี๋ยวให้คุณหนูนาลองชิม นี่ให้ดูนะ ไปเลยครับ เหมือนที่ผมบอกไหม เป็นไง
น้ำซุปซุกี้ยากิอร่อยมากและที่สำคัญคือเนื้อนุ่มละมุนอร่อยมากอร่อยมากมาก
นี่คือสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนเห็นนะครับนี่คือไม่ใช่ตัวท็อปนะเนี่ยก็คือราคากลางๆไม่ได้ไม่ได้แรงมากเขากำลังอธิบายวิธีการกินนะครับ
ชาบูชาบู
อืมอืมอืม สอนกินสอนกิน
กับเนื้อก้อนเมื่อกี้นะคะเส้นเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็น เนื้อนุ่มละมุนกำลังได้เคี้ยวแล้วพอมันมันและที่สำคัญคือพอมาจิ้มซอสที่มันออกเปรี้ยวหวานอ่ะอร่อยมาก นี่เห็นไหม
ต้องแบบ บัตรอ่ะ
ได้วางให้เห็นก่อน
ใช่
เราจะมาชิมกับ ซอสนี้ค่ะ
เฮ้ยร้องขอชีวิตไปเลย
ซอสงาเนี่ยจะได้ความมันมันมันถั่วถั่วนัวนัวๆกินแล้วแบบลื่นลงคอแบบปรึดๆซอสนี้จะได้ความสดชื่นเปรี้ยวหวานเหมือนเหมือนซอสที่เรากินทั่วไปเลยแต่พอเวลากินกับเนื้อเนี้ยอร่อยมาก มัตสึซากะ อ่า
こちらですね。松坂です。
This is the best, right? The best. อันนี้คือเนื้อมัตสึซากะนะคะเนื้อที่ดีที่สุดนะคะที่เรา ลองมาทานดีที่สุดสำหรับร้านนี้นะคะ
เราจะได้เปรียบเทียบ
กินเลย กินเลย
ผมน่าจะกินซอสเดิมนะครับเพราะว่าจะได้เปรียบเทียบได้ว่ารสชาติเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ
เออ
นะ ไปเลยครับ มัตสึสกะครับเนื้อดีที่สุดในร้านชาบูร้านนี้ฮะ อืม
ประกันเป็นไง
มันกว่าแต่ถ้าเปรียบเทียบเอาจริงๆนะไม่ต่างไม่จำเป็นต้องกินแพงสุดตัวนี้ก็อร่อย ตัวที่สองคือแบบดีเหมือนกันอ่ะใกล้เคียงกันนะครับสัมผัสคือละลายในปากเหมือนกันเนาะรสชาติอร่อยเหมือนกันนะฮะอร่อยอร่อยอร่อย
ชัมโบ ซอสนี้เลยค่ะ ไปค่ะทุกคน อืม อร่อยมันละลายไปเลย ได้รับกลิ่นเนื้อแบบชัดเจนขึ้นมาไม่ได้เหม็นนะสำหรับเรารู้สึกหอมอร่อยมาก แล้วก็มันกว่า แต่จริงๆแล้วอ่ะ ไม่ต้องเป็นต้องเป็นเมซุสกะก็ได้ เป็นเนื้อ marble ธรรมดา ก็ happy แล้ว
โดยที่เราสั่งมาเนี่ยก็จะมาเป็นเซตๆอย่างที่คุณหนูนาบอกนะครับ เอาเป็นว่าคนละเซตเนี่ยก็จะอยู่ตัวละ พร้อมข้าวนี่คืออิ่มเลยแหละ
ส่วนเนื้อเนี่ยเขาก็มีหลายเกรดเลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราสะดวกแบบไหนอยากเลือกเนื้อแบบไหนเอาตามใจชอบได้เลย
และผมเห็นคนมากินจริงๆแล้วเนี่ยก็คือคนญี่ปุ่นท้องถิ่นเองนักท่องเที่ยวน้อยมาก
ใช่
แนะนำให้มาร้านนี้นะครับ จะได้กินรสชาติแบบญี่ปุ่นดั้งเดิม คุณชอบเมนูไหน
ของหนูนานี่ต้องชาบูชาบูค่ะ เพราะว่าเครื่องเคียงเยอะไม่พอ แล้วน้ำจิ้มเนี่ยยิ่งอร่อยมาก
แนะนำครับยูสุพรสึครับโคตรดีเลย
มาถึงร้านสุดท้ายค่ะ บุฟเฟ่ในตำนานที่หนูนาคิดว่าใครที่มาญี่ปุ่นหรือมากับทัวร์เนี่ย จะต้องได้มากินร้านนี้แน่นอนก็คือร้าน Rokkasen
คือในชินจูกุเนี่ยจะมี Rokkasen อยู่ประมาณ สองถึงสาม สาขา ซึ่งวันนี้เรามากินสาขาหลักของเขานะฮะ แนะนำให้เพื่อนๆจองกันมาก่อนเนาะ สามารถจองผ่านกรุ๊ปก็ได้ หรือว่าจองผ่านทริปก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะจองผ่าน Google Map ได้นะฮะ กดมาแล้วก็ Booking ได้เลย ราคาก็มีตั้งแต่ สองพัน ต้นไปจนถึง สามพัน ปลายนะครับ
เราจะเริ่มที่ลิ้นก่อนไหม
อืม
ลิ้นนะคะ จิ้มจิ้ม ลิ้นกับเชอร์ลอยก่อนแล้วกันนะหน้าตาน่ากินมากนะคะ เดี๋ยวเราจะกินที่อันนี้ก่อนดีกว่า ที่ว่าคุณจูได้ละอันเนี้ย ซอสเปรี้ยวสำหรับลิ้นนะคะหนึ่งสองสาม
เป็นไงครับ
อร่อย ลิ้นคือนุ่มเด้งสุดๆขอกิน short rib ไวๆนะคะ
ลุยเลย
มันยกร่องละลายไปเลยของแท้
ลิ้นนะจ๊ะ อืม ดีนะ
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวสิ่งนี้เดี๋ยว
ชอบริบ
ไหลลงไปเลยอะ
เนี่ยถือว่าถึงญี่ปุ่นแล้ว
ถูก อันนี้สุดยอด
อันนี้ยังไม่ถึงตัวท็อปนะเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อวากิวนะ เอ ไฟว์ นะเข้าไปย่างให้ดู
เนื้อใหญ่มากดู ไปค่ะทุกคน โอ้ my god
โอ้ ของจริงอ่ะ
ขอลงซอสเปรี้ยวก่อน เอาชิ้นใหญ่ไปเลย ให้มันจุกๆนะคะทุกคน หนึ่งสองสาม โอ้ อืม
สุดๆเลยนะ
นุ่มมาก เนื้อเหมือนจะไหลลงคอไปเลยขนาดชิ้นใหญ่ขนาดเนี้ย
อ๋อมันต้องใช้นี้ใช่ไหม
เอ อ
ชบูชบู ชาบูชาบูครับไปครับ อือหือเมื่อกี้ยูสุนะฮะน้ำจิ้มถั่วฮะ แบบนี้แหละเขาเรียกว่าถุงญี่ปุ่นของจริงเนื้อร้านนี้ดีจริงๆและใครจะรู้เนื้อที่มีอยู่
จริง
โอ้โห นี่คือชิ้นนี้คือ เอ ไฟว์ นะครับ ดูดิ
เอไฟป่ะ
เอ ไฟว์ ครับดูดิ เนี่ย
อืม
นี่คือเอ ไฟว์ ครับเพื่อนๆนี่คือเนื้อ เอ ไฟว์ สาม สอง ไม่ต้องปิ้งนานนะครับส่วนนี้
หายเหนื่อยเลยอะ
นี่เห็นไหมโอ้โหปิ้งแป๊บเดียวมาเลย ลายขึ้นเลยนะครับดูดิ มันจะมีเมนูที่แตกต่างไปก็คือปูนะเดี๋ยวจะสั่งปูมากินกันนะครับ ของคุณจูต้องเป็นอันนี้ อ่ะ ของคุณหนูนานี่ กินแบบไม่จิ้มเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวจะเป็นการไม่ให้เกียรติเนื้อ เอ ไฟว์ ที่เขามาให้เราทานนะไปครับ เขาว่า short rib นุ่มกว่า
อ่ะ
อันนี้ได้เคี้ยวอร่อย อ่ะกินกับน้ำจิ้มบ้างนะครับอีกชิ้นหนึ่ง อืมต้องกินกับน้ำจิ้ม อร่อยขึ้น คิดว่าเมนูนี้กินกับข้าวน่าจะดี อืม เนื้อหอมเนื้อหอม
อืมไขมันคือแบบกรึบกรึบกรึบอืมต้องจิ้มคืออร่อยมากแต่กินได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะว่า มันค่อนข้างจะมันอย่างนูนาเนี่ยตัวนูนาเนี่ยชอบกินเนื้อที่ได้เคี้ยวแบบไม่ค่อยมีมันเยอะอะแต่ว่าอร่อยมากนะไม่ใช่ไม่อร่อย อืม อืม lobster กับ abalone นะคะ
ประมาณนี้
อ่า
ใช่ป่ะอิ่มแล้วเนี่ย
ใจเย็นนะคะ คุณไม่มีสิทธิ์อิ่มคุณจูเนียร์ คุณต้องกินอีกเยอะ
ปู ดูดูนะครับย่างมาหน่อยๆหุยร้อนมาก
โอ้
นี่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 
ย อืมกินปูกินปู
โหหวานมาก
คุ้มไหม
คุ้มมาก เพราะว่า ปูแค่นี้เวลาไปกินร้านบุฟเฟ่ปูตามโอซาก้าเนี่ย หัวหนึ่งก็ ก็สองพันแล้วนะ
อืม
อืมอืมดีจัดเลยอ่ะเออมันหวานมาก
ลองกินปูดูนะคะทดสอบการกินปูนี่ เราจะจิ้มกับสิ่งนี้ซีฟู้ด อืม นุ่มมาก หวานเจี๊ยบเพื่อนๆ อืมอร่อยอืมอร่อย
เนี่ยย่างเป็นหอยเป๋าฮื้อนะครับแล้วก็มีกุ้ง
ตัวเป๊กๆนะคะ ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลย จิ้มอันนี้นะคะสีใสๆอันนี้
อืม
นะควันฉุยๆเลยเพื่อนๆหนึ่งสองสาม
กุ้งนะครับกุ้ง
อืม อร่อย หอยเป๋าฮื้อ
ไม่รู้ลองกินดู
ใช่เป๋าฮื้อ เด้งๆหนึบๆอืมอร่อยมาก ดีอันนี้ดี
ชนแก้ว
ซึ่งร้านนี้เนี่ยเป็น all you can eat ที่แบบมันไม่ได้มีแค่เนื้อนะครับเพื่อนๆ มีซีฟู้ดเอยมีปิ้งย่างแล้วก็มีชาบูอีก และเนื้อเขาคุณภาพดีมากแบบดีมากเกินอ่ะ เรามาสรุปดีกว่าว่าคุณชอบอะไรใน Rokkasen ครับ
เอาตรงป่ะ
อืม
หนูนาชอบชาบูชาบู
<laughs> เขาเด่นเรื่องปิ้งย่างโว้ย
ไม่แต่เนื้อที่เขามาใช้ทำชาบูก็อร่อยมาก
อ๋อ ส่วนผมชอบเนื้อ เอ ไฟว์ ครับ อร่อยมาก แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ร้านนี้คือมาพร้อมกับคุณภาพเนื้อที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันร้องว้าวเหมือนกันอะที่สำคัญคือพนักงานดีมาก ตั้งแต่ไปกินมาหลายร้านเนี่ย ผมให้พนักงานร้านนี้คือที่สุด
ส่วนใครนะคะอยากได้เนื้อลายหินอ่อนเนื้อนุ่มมันเยิ้มนะคะ บอกเลยว่า Rokkasen เนี่ยคุ้มค่าสมราคาที่เราเลือกมาแน่นอน
และสุดท้ายแล้วนะครับ พูดในราคาเรื่องคอร์สที่เราจองมาเนี่ย สามพัน ต้นๆเนี่ย ผมว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะ คืออยากให้มีร้านแบบเนี้ยมาเปิดที่ไทยอ่ะ
จริง
ผมว่าห้างแตกแน่นอน
จริง
สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเราด้วยครับ เป็นกำลังใจในการทำงานครับ ไปก่อนครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย
และนี่คือร้านอาหารตลาดปลาสึกิจิที่อยากให้มาทุกคนห้ามพลาด อืม อร่อยมาก
อร่อยเกินห้ามใจ ก็ถือว่าเป็นร้านที่แนะนำเพราะว่าราคาถูกโคตรคุ้มค่าเลย
ดูดีเหมือนกันนะ happy เลยล่ะ